มีแต่ลมมาเต้าบ่มีฝนพอน้อยพี่น้องเอ้ยจะแม่นคักแม่นแน่ แห้งแล้งคักแห้งแล้งแน่พี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้ก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าแหละจ้าแม่ดามาเลาะโคกหนองนาอีกแล้วจ้า พามาชมสวนงามๆโคกหนองนาโมเดล ของแม่ไอดาเนาะพี่น้องเนาะ ไปชมนำกันเลยจ้าเด้อ แห้งแล้งคักแห้งแล้งแน่พี่น้องเอ้ยข้าว หว่านไว้ตายเบิดแล้วพี่น้อง โอ้ยมึง ยอดอัน ดอกข่าพี่น้องเก็บดอกข่าไปกินกับป่น อืมนี่ สองช่อเคยกินบ่น้อพี่น้องแม่ดามากมักหอมหินหินกินกับป่น กับแจ่วแซ่บแซ่บเด้พี่น้อง พุ่นน่ะฝนมืดฟ้ามัวหมอกมาแต่บ่ตกจักเที่ยพี่น้องเอ้ยสะออนสะออน อ่อนซ่อนแห้งแล้งโพดแล้วเบิ่งพุ่นนะ พุ่นน่ะข้าว แห้งแล้งตายเบิดละ ดอกข่า ป๊าด ต้นบักย่อ บักย่อหมากย่อพี่น้องตำแซ่บแซ่บดีนี่พี่น้องนี่ นี่ดราม่าพอท่านมันใหญ่เนาะพี่น้องเนาะพุ่นกำลังออก ถ้าเป็นมาท่านหน่วยใหญ่มันหน่วยแก่มันก็ตำแซ่บคักเป็นหยังพี่น้องตำใส่ หมดแดง แซ่บคัก อันนี้ก็เป็นข้องใส่ไก่พี่น้องข้องใส่ไก่แห้งเบิดเลยนี่ แห้งคินคิน ที่นี่แห้งแรงแห้งพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่ง ข้องใส่ไก่ พาดบักฮวงสุก โอ้ยนี่นกลักกิน โอ้ยร้องเพลง เอาเด็ดไปกินมันสิหวานบ่ โอ้ยพี่น้องมึงเนี่ย
ย่าเลย
ครับ
มาเล่นน้ำกับพี่คนครับตัวนี้โคตรสนุก
โคตรสนุกเลยเหรอคะ
เมื่อวานอะ
เออ โอ้ย ผักซีลาวไหม เพื่อนนะ เบี้ยบัก เบี้ยมักเบี้ยมะเขือมันเสียน ออกดอกข้าหนานแล้วมันแห้งมันแรงคักไร อุ้ย แม่ผักกาดย้ายผักกาดเออดอกมันคือจังบ่แม่นแมงบงกินเบิดละติ เว้ยข่อยบ่ไปใกล้เด้อข่อยย้าน
แมงบนเหรอ
อุ้ยตายแล้วดูสิเนี่ย
แมงบนเหรอ
แมงบ้งลูกแมงบ้งนู่นน่ะดูสิ กินใบหมดเลยนู่น เห็นปะ
เห็น
ไปนี่ ย่าได้มาอยู่ ย่าได้มะละกอสุกลูกหนึ่ง กินกับย่าไหม ไปไปเดินไปค่ะเดินไปนู่นไปดูยายเก็บแตงนั่นได้เยอะหรือยัง
หัวแต่
ไป เดินไปหายาย
ไปยังไง
เร็วๆลงไปเลยค่ะเออ ระวังระวังระวังเดินช้าๆเดี๋ยวชนอะไรอีก
ดูดูวัน
โอ้ยบักฮุงด้วยนี่กำลังออกอ่อนๆแม่ดกดก ต้นโหระพา โอ้ยมันแห้งมันแล้งแล้วมันก็เหี่ยวเนาะเนาะต้นบักอันแตงเฮา
หดอยู่ที่หมดต้องก็ได้นี่
โอ้ยหดได้ก็เหี่ยวโอ้ยบักเขือแหล่แม่แม่
เอาบ่
เอาไปเฮ็ดหยังล่ะ
มันแก่แล้วจักเลย
ป๊าดเบิ่งต้นนี่เป็นเมียอีพ่ออีแม่ข่อย นี่ยายต้นนี้หังหน่วยงามคักเบิ่ง
อืม
เขือไหมล่ะ
เดี๋ยวไปเฮ็ดจังไดกินคือ
พูดน่ะซุปแหละแม่ ซุปหวานจ่วยเลยดินี่กำลังซุปเลยนี่
อืมเอาไปชุบเปียงหันมือน
มื้ออื่นเขาสิแกงอันนั้นซื้อผักหวานมาแล้ว เพิ่นน่ะ ปาดบักเขือยาวก็มีพี่
บักคนตัวจังอายมันโอโลยาว่าเพื่อนเป็นแน่
เอ้ยมาค้ำผานเป็นบ่ลูกละ
มันบ่บอกกับไผ
พูน
ไป
ฟัง
แม้แต่ไผหรอก เส้นเราบักคนตัวจังเออ
บักคนสัวจังอายอยู่ติ
เออ
โอ้ยบักคำผานน่ะ
ผู้ใดที่กาหลอกมาบ้าง
เออ อืมบักเขือม่วง
เรายาเราเค้นเรายา
บักเขือม่วงก็มีเพี่ย เขาเขือม่วงหรือบักเขือแหล่ สาวแหล่บ้านนา
ตะวัน
ตาหวาน อีอีกเพิ่นน่ะ เขือแหล่ โอ้ยโคกหนองนาโมเดล เปิดแนวอยู่แนวกินหรอกพี่น้องเอ้ยแต่มันแห้งมันแรงค่ะโพด ได้บักฮุงสุกหน่วยหนึ่ง ฮุงสุกพี่น้องเอ้ยบางเนี่ย เป็นตะหวานอยู่ พูน ทำน้อยคุณยาย โอ้โอ้โอ้ โอ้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 ยอ้าว
กระทุน
ดอกอะไรนะคะ
ดอกกระทุนหมา
ดอกกระทุน
ดอกกระทุนบักเนาะ
เว้าไปทั่ว มันเป็นดอกกระเจียวหรือเปล่าหรือบ่แมนก็ยายบอกไม่ใช่
ดอกกระเจียว
มันดอกอีหยังบ่พี่น้องมันนี่คือดอกอัน คือดอกอีหยังก่อ คือดอกกระเจียวแหละพี่น้องแต่บ่แมนใบมันสิเป็นจังซี่ จักดอกอีหยังแม่ดาก็บ่ฮู้ โอ้ยพี่น้องฟ้าห้องครึมครึมอีกแล้วห้องบ่ตก ตกพ่อดิน ดินหอดบ่ไล่ย่อนพี่น้องพุ่น เบิ่งเปียงพุ่น ปลาพักกันจอง สูบน้ำใส่เอาได้พี่น้อง ผักบุ้งก็สูบน้ำใส่เก็บเรียบร้อยพี่น้องพี่ ผักบุ้งนาขาวๆ แม่ค้าส้มตำสั่งสิบกรัมพี่น้องกำละสิบบาทก็สิไป เก็บยาวๆแล้วก็ไปตัด ตัดแต่งเป็นกำอีกทีหนึ่งพี่น้อง นี่เก็บจากป่านี่เด้อพี่น้องนี่ห้อยเก็บ แม่ดาเก็บจากป่านี่แหละ เก็บเรียบร้อยพี่น้องฮ้อนฮ้อนบ่มีแดดแต่ว่าเอาเหี่ยเปียกเอเล่เลยพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ งามงามเด้ สูบน้ำใส่เอามันมันแรง มันแรงมันแห้งมันแรงโพดพี่น้องเอ้ยละเบิ่ง ยอดงามงามถือกน้ำสูบใส่ เก็บได้โอ้อยู่นี่สิบ่แม่นได้ เกือบร้อยแล้วพี่น้องเกือบร้อยบาท โอ้ยแค่นี้ก็คักแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาเนาะพี่น้อง พอได้ซื้อน้ำปลาผงชูรส โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอาพี่น้องเอ้ย มึงพี่น้อง เตยด่างพะนะพี่น้องใบเตยด่างไม่ได้ดมเบิ่งก่อนเป็นจังใด มันมีกลิ่นนี่ล่ะบ่คือเตยเขียวบ้านเฮาดิ มันแม่นบ่มันเป็นไม้ประดับซื่อๆโอ้ยบ่แม่นเตยดอก อืม เออเขาเอิ้นเตยแหละ
ตระกูลเตย
ตระกูลเตยแต่ว่าเตยเป็นเตยด่างสวยงามเด้ล่ะเนาะ งามดีเด้พี่น้องเบิ่งเตย ใบเตยด่าง พุ่นน่ะมาปลูกเป็นแถวไว้ เก็บผักไปคั่นส้มก่อนพี่น้องขาวปี
เขียวเขียว
เออโอ้ยนะเว้าผิดพี่น้องเอ้ยว่าสิว่าเขียวปีเป็นว่าขาวปี สมองมันไปก่อน สะออนน้ำข่อยบ่พี่น้องข่อยก็บ่อยากกลับบ้านกลับ ประเทศนอกเลยเด้พี่น้องข่อยก็อยากอยู่บ้านเฮานี่มันจังบ่อึดแนวอยู่แนวกิน อยู่ใกล้พี่ใกล้น้อง กินข้าวห่วมผ้ากินปลา ห่วมของมันก็อบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็จังว่าล่ะพี่น้องเอ้ยก็ต้องไปดิ้นรนหาเงินหาทองก่อนซ้ำมีหม่องหาเนาะพี่น้องซ้ำมีกำลังอยู่ โอ้ยแต่มันตั้งบ่อยู่ พูดนะ อากาศเขียวปีไปคั่นส้ม แต่ว่าต้นหอม ใส่ถุงปุ๋ยได้พี่น้องพูดนะ กระตานหน่อไม้กับกับผักบุ้งก็เต็มแล้วก็เลยสิใส่ถุงปุ๋ยไป คั่นส้มมือเดียวก็ได้กินพี่น้อง คุณยายน่ะ คุณยายอยู่บ้านคั่นส้มเป็นกับมือเลยละว่ะ เสี้ยนคั่นส้ม ปูนอีกปลาหนึ่ง ต้นใดมันแม่งก็จะเอาเลยเด้อลกถิ่มซะแน่ให้มันมันจังบ่มากินน้ำกันอีก
เรียก
เออก็เอาไปเรียกเอาสิ
ต้องเรียกเอามันบ่ได้ฉีดยามันปลอดสารพิษตัว
ปลอดสารพิษ เอาแมงบ่งออกก็กินได้แล้วแมันวะ <laughs> ผู้ใดออกก็เอาออกเด้อผู้ขาย่านคักย่านแน่มันแมงบ่งนี่แหละ พูดนะ แบกถุงปุ๋ยผักกาดเขียวพี่น้อง <laughs> แบกถุงปุ๋ยผักกาดเขียวไปอั่นคั่นส้ม คั่นส้มกินกับป่นเนาะพี่น้องคือสิแซ่บคัก ไปพี่น้อง ได้สุอันสุแนวแล้ว นี่ต้นเสือโคร่งพะนะพี่น้องแม่นบ่ พี่น้องว่าแม่ว่าบ่ เขาว่าเขาเอิ้นต้นเสือโคร่งแม่นบ่พี่น้องนี่ ปลูกไว้หลายต้นอยู่ที่พุ่นพี่น้องอีกพุ่น พุ่นน่ะแม่นเบิด กอไผ่อีก โอ้ยมาปีนี้ได้ผลผลิตหลายแล้วพี่น้อง โคกหนองนา โคกหนองนาของแม่ดาขึ้น โอ้ยออกผลผลิตให้กินหลายอย่างแล้วหน่อไม้ก็บ่อึดบ่อยากพี่น้อง อู้น คุณยายมาส่งนี่นะพี่น้อง คุณยายออกมาส่ง
แล้วล่ะเด้
มันก็อยากงามก็อยากงาม
มันบ่กินก็โคตรกินแล้ว
บ่มันแรง
ปลูกดีบ่ล่ะบัด
ปลูกไปเรื่อยๆนี่แหละ
เอาออกแล้วปลูกขึ้นซะติ
มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องออกไปโคกหนองนาได้ผักได้หญ้าหลายอย่างพี่น้อง วันนี้ก็สิมากินข้าวแลงแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเทิงแจ่ว กะปิหน่อไม้ ปลาแดดเดียวปลาข่อนนั่นแหละพี่น้อง แล้วก็ ส้มปลาน้อย แล้วก็มีตำบักหุ่งนะพี่น้องเนาะตำบักหุ่งเฮิมแซ่บๆพี่น้องใส่ปลาแดกตอน มามาพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย